Oh, yeah.
ดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม JBK Gamer นะครับวันนี้ก็จะมา รับคำท้าจาก C Faster Gaming C นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาท้าอะไรผมนะครับผม เขาท้าผมไปตั้งนานแล้วนะครับแต่ผมเพิ่งมาเห็นก็ ต้องขออภัยเขาด้วยจริงๆด้วยนะครับ เนี่ยฮะ ท้าไอดอลนะครับผม แล้วมีชื่อผมอยู่แล้วผมลืมดู โห ในเมื่อเขาบอกให้ผมบอกไอดอลมาก็จัดไปนะครับ ไอดอลผมคนแรกนะครับผม คนแรกเลยนะครับ พี่รีเบิร์ททีวีนะครับหรือว่าพี่เอสของเรากันเองนะครับผม <coughs> ส่วนคนที่สองนะครับ PTMC Swag นะครับผม พี่แคปไมครับได้ฮามากครับผม แล้วก็ พี่ซีโนเอทเกมเมอร์ครับ พี่มอสของเรานั่นเอง และคนที่สี่ก็ พี่มาสเตอร์เกมเมอร์ ไอดอลผมก็มีเท่านี้แหละครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย